สวัสดีค่ะ พี่ Kirin มาแล้ว วันนี้เราจะมาฝึกวาด Dynamic Pose กันนะคะ โดยวิธีการฝึกของเราวันนี้ พี่ Kirin จะใช้คลิปที่อยู่ทางด้านซ้ายของหน้าจอที่ทุกคนเห็นอยู่นะคะ เป็นต้นแบบในการวาดนะคะ แล้วก็การสเก็ตท่าทางเราจะใช้โครงคร่าวๆเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวพี่ Kirin จะทำเป็นตัวอย่างให้ดูหนึ่งภาพนะคะ ว่าควรจะทำยังไง เวลาที่เราร่างภาพ Dynamic Pose เนี่ย เราจะไม่ได้วาดละเอียด พี่ Kirin ก็จะเริ่มจากวาดตัวใบหน้าให้คล้ายที่สุดนะคะ เป็นแค่โค้งคร่าวๆนะคะ พี่ Kirin ก็จะใช้พวกทรงเลขาคณิตในการวาดนะคะ ตรงนี้มีโค้งเราก็โค้งลงมาตามภาพ ให้ท่าทางดูมีความพลิ้วไหวด้วยนะคะ ต้องมีเส้นเว้าเส้นโค้งด้วยนะ อย่าลืมว่าให้โค้งของท่าทางคล้ายกับรูปทางด้านซ้ายที่สุดนะคะ ไม่จำเป็นต้องเก็บละเอียดนะคะ เราจะเน้นที่ท่าทางโดยรวม และนี่ก็คือรูปที่เราจะต้องฝึกวาดกันในวันนี้นะคะ ฝึกแบบนี้บ่อยๆ แล้วจะได้อะไรคะผมสงสัยมานานแล้วค่ะ ก็ Dynamic Pose ก็คือการเคลื่อนไหวของร่างกายที่มีความพลิ้วไหวนะคะ ดูได้ที่รูปตัวอย่างด้านซ้าย จะเห็นว่าร่างกายมีการโค้งงอ มีความพลิ้วไหว มันเป็นเส้นโค้งนะคะ การที่เราฝึกวาดตามแบบบ่อยๆเนี่ย มันทำให้เราสามารถช่วยฝึกวาดท่าทางให้มีความพลิ้วขึ้นได้ค่ะ บางคนอาจจะติดปัญหาเรื่องวาดท่าทางท่าโพสแล้วมันดูแข็ง ดูไม่เป็นธรรมชาติ ดูไม่ค่อยพลิ้วไหวตามต้องการ การฝึกด้วยวิธีแบบนี้ก็จะช่วยทำให้เราวาดท่าโพสได้ดีขึ้นนะคะ แล้วก็เป็นฝึกการกะสัดส่วนของร่างกายด้วย เพราะว่าเราได้ดูจากแบบคนจริงๆ เราจะได้วาด anatomy แล้วก็สัดส่วนได้ถูกที่นะคะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเดี๋ยวพี่ Kirin จะเริ่มเลยนะคะ ต่อไปพี่ Kirin ก็จะวาดรูปทางด้านขวาอันนี้นะคะ โอเค ท่าที่สองของพี่ Kirin เสร็จแล้ว ท่าต่อไปเป็นท่านี้ทุกคนสามารถเริ่มวาดกันได้เลยค่ะ เดี๋ยวพี่ Kirin ก็จะเริ่มวาดเลย ตอนนี้ทุกคนยังไม่ต้องเร่งทำ speed นะคะ อันนี้เขาจะมีจับเวลาแบบว่าหนึ่งนาทีสองนาทีอะไรพวกนี้นะคะ แต่ว่าเราอาจจะเพิ่งเคยลองฝึกแบบนี้ครั้งแรก ลองแบบไม่ต้องจับเวลาก่อนก็ได้ค่ะ ตอนหลังที่เราฝึกอีกเราก็อาจจะเพิ่ม challenge ให้ตัวเองโดยการจับเวลา หรือว่าวาดเพิ่มรายละเอียดให้มากขึ้นนะคะ อาจจะเพิ่มส่วนของผมส่วนของเสื้อผ้าอะไรลงไป เราค่อยๆทำไปค่ะ อย่าลืมนะคะ ส่วนสำคัญของ Dynamic Pose ก็คือเส้นโค้งนะคะ เส้นโค้งตามร่างกายอย่างสังเกตท่านี้เห็นไหมมันจะมีอันนี้ก็คือเส้นโค้ง นี่ก็คือเส้นโค้ง ส่วนนี้ก็คือเส้นโค้ง ส่วนสำคัญของ Dynamic Pose ก็คือความโค้งของท่าทางนะคะ ถ้าเราไปวาดแบบอันนี้ขาหนึ่งแล้วก็อีกขาก็หักไปเลยแบบนี้ตรงๆ มันจะกลายเป็นการหักไปแบบนี้ ซึ่งมันก็จะดูไม่พลิ้วไหว แต่ถ้าเราทำให้ท่าทางมันโค้งไปตามแรงขยับของร่างกายแบบนี้ มันจะช่วยทำให้ท่าทางดูพลิ้วไหวขึ้นนะคะ เห็นโพสถึงกับลองนั่งทำท่าตาม ถ้าทำท่านี้นี่น่าจะน่าจะปวดขามากเลยนะคะสำหรับคนที่เส้นไม่ยืด เดี๋ยวพี่ลินจะไปท่าต่อไปแล้วนะก็คือท่านี้ถ้าใครไม่อยากวาดตามลองเก๊กท่าตามก็ได้นะคะ น่าจะปวดขากันน่าดู ต่อไปท่านี้ โอ้โห ยากขึ้นไปอีกระดับ โอเค เรามาต่อกันที่ท่าต่อไปนะคะ ประมาณนี้ โอเค ทุกคนเป็นยังไงบ้างคะ ทุกคนวาดท่านี้กันได้ไหม มีคนบอกว่าไมค์เสียงแตกเหรอคะ ไม่ไมค์แตกก็คอพี่ Kirin เนี่ยนี่แหละที่แตก เพราะว่าเสียงของพี่ Kirin ค่อนข้างแบบว่าใช้งานได้น้อยมาก แต่พี่ Kirin ดื่มน้ำมาก่อนไลฟ์แล้วนะ คอยังแตกเหรอ โอเค เราจะมาที่ท่าต่อไปกันเลย ประมาณนี้ของท่าที่หกนะคะ ท่าสุดท้ายก่อนปิดไลฟ์ขอท่าคู่ชายหญิงได้ไหมครับ ใกล้ถึงวาเลนไทน์ ท่าคู่ชายหญิงเหรอ ในคลิปมันไม่น่าจะมีอะสิ เดี๋ยวพี่ Kirin ลอง search ให้ดูแล้วกัน พี่ Kirin ว่าเอาเป็นท่านี้ก็ได้นะคะ งั้นเดี๋ยวท่าสุดท้ายเราจะใช้เป็นท่านี้กันนะคะ ทุกคน เป็นท่าคู่รับวันวาเลนไทน์ นี่เรียบร้อยวันนี้เราได้กันไปทั้งหมดเจ็ดท่าด้วยกันนะคะทุกคน ทุกคนก็อย่าลืมไปฝึกกันต่อด้วยนะสำหรับวันนี้พี่ Kirin ก็ขอไปพักผ่อนกันก่อนไว้เจอกันใหม่คราวหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย
อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งใน YouTube และกดไลค์กดแชร์ลง Facebook กันด้วยนะคะ